คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิง เพื่อจะได้เห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่มาจากทุกๆมุมโลก ก่อนชมคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทคโนโลยีแห่งยานยนต์กับรถยนต์แห่งอนาคต วันนี้ผมเอเลเดอร์รับหน้าที่ดำเนินรายการครับผมล่าสุดค่ายรถยนต์อย่าง MG นั้นมียอดจองรถไฟฟ้าปาไปแล้วถึง 3,000 คัน หลังจากที่ค่ายรถยนต์อย่าง MG นั้นมีการขานรับนโยบายจากภาครัฐ จึงทำให้มีการปรับลดราคารถยนต์พลังงานไฟฟ้าลงราวๆกว่า 200,000 กว่าบาท ซึ่งทาง MG นั้นก็มีรถยนต์พลังงานไฟฟ้าที่จำหน่ายด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกก็เป็น MG ZS EV รุ่นปรับโฉมใหม่ของปี 2022 นี้นะครับ จะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 177 แรงม้า ตัวรถสามารถวิ่งไกลถึง 403 กิโลเมตร ด้วยความจุของแบตเตอรี่ 50.3 กิโลวัตต์ ซึ่งมีจำหน่ายด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นที่ 1 เป็นรุ่น D ราคาปกติอยู่ที่ 1,189,000 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 949,000 บาท และรุ่นที่ 2 เป็นรุ่น X นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 1,269,000 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 123,000 บาท สำหรับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ก็เป็น MG EP นะครับ ซึ่งคันนี้จะมาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 163 แรงม้า ตัวรถสามารถวิ่งได้ไกลถึง 380 กิโลเมตร ต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง ด้วยความจุของแบตเตอรี่ขนาด 50.3 กิโลวัตต์ ซึ่งรถคันนี้มีจำหน่ายด้วยกันอยู่ 2 รุ่นนะครับ รุ่นแรกเป็น MG EP ราคาปกติอยู่ที่ 988,000 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 761,000 บาท อีกรุ่นหนึ่งเป็น MG EP Plus นะครับ ราคาปกติอยู่ที่ 998,000 บาท ลดเหลืออยู่ที่ 771,000 บาทเท่านั้น หลังจากประกาศเพียง 7 วันเท่านั้นก็มียอดจองสูงถึงกว่า 3,000 คัน โดยในงานมอเตอร์โชว์นั้นจะมียอดจองรวมราวๆกว่า 1,685 คัน ทั้งนี้ทาง MG จะทยอยส่งมอบรถให้ลูกค้าภายในต้นเดือนพฤษภาคมนี้ ก็ถือได้ว่าปีนี้เป็นปีแห่งรถยนต์พลังงานไฟฟ้านะครับ ถือว่ามีผู้สนใจจำนวนมาก เนื่องจากมีผลจากราคาน้ำมันนั้นค่อนข้างแพง จึงทำให้ผู้คนส่วนใหญ่นั้นหาทางเลือกมาใช้รถยนต์พลังงานไฟฟ้าเพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายให้ลดลงมากยิ่งขึ้น และช่วยรักษาโลกลดมลภาวะทางอากาศได้อีกมากมายเลยกันทีเดียวนะครับ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเรื่องราวของค่ายรถยนต์จาก MG นะครับที่เราได้จับมานำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมกันหากเพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างกันได้เลยหากคุณชื่นชอบอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ วันนี้ครับผมเอเลเดอร์ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ